สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมารื้อถังเพาะด้วงคีมสายรุ้งสีฟ้านะครับ strong luster จากไต้หวันนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากน้องนนท์นะครับ อินเตอร์เซคัว พ่อเขาจะเป็น สีนี้นะครับ เป็น blue type อุ้ยเลย นี่นะครับ สวยมากสีนี้ สีฟ้าเนาะ มันจะออกม่วงๆนิดๆแต่ถ้าแสงเยอะกว่านี้ก็ออกฟ้านะครับ ก็ขอบคุณน้องนนท์มากนะครับ แบ่งมาเพาะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ย ผม ลงเพาะไปแล้ว2รอบ รอบแรกเนี่ยเป็นวันที่30นะครับ เดือน10ก็ได้ไข่ไป13ใบ แล้วก็รอบ2ผมเพิ่งรื้อไปเมื่อวันที่16นะครับ เดือน11ได้มา6ใบ แล้วก็มีเป็นหนอนแล้ว1ตัว แต่ว่าของรอบแรกเนี่ย มันยังไม่เป็นหนอนเลย เห็นน้องนนท์บอกว่าตัวนี้ฟักยากนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่จะแบบว่าไข่ฝ่อเยอะ เปอร์เซ็นต์ไข่ฝ่อเยอะ เพราะว่าที่น้องนนท์ผสมแล้วเก็บไป10ใบ มัน ฟักเป็นตัวแค่2ใบนะครับ ออกมาแค่2ตัว แล้วก็ที่เหลือน้องนนท์บอกว่าไข่ฝ่อหมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยว รอลุ้นของผมนะครับว่าจะฝ่อกี่ใบ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาดูเพิ่มนะครับ ครั้งนี้ที่เพาะเนี่ยผมใส่ ไม้ผุเก่าลงไปด้วยนะครับ เผื่อว่าเขาจะขุดไม้ผุเนาะ ก็เห็นเป็นรอยขุดไว้บ้างแล้วแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะได้ไข่กี่ใบ ครับผมก็สรุปนะครับ ก็ ไม่ได้ไข่นะครับ ไม่ได้ไข่นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ จะเอาตัวเมียเขาขึ้นมาพักก่อนนะครับ พักกินก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็จะผสมย้ำเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลงเพาะอีกรอบหนึ่ง เจ๊งครับ เจ๊งครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝาก ติดตามทางร้านไว้ด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา แต่ที่แน่ๆก็จะมี Metallifer 91 มิลลิเมตรนะครับ ที่จะเอาเข้ามาเพาะเนาะ จากไต้หวัน แล้วก็มี Metallifer อีกหนึ่งตัวจะเป็น ม่วงเหลือบน้ำเงิน ตัวนี้น่าจะ 84 85 มิลนะครับ 80 มิลขึ้น ก็ ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไข่ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เจ๊งครับ